เออพอเปิดมานี่เขาเป็นสาวสวยประจำ เอ เอฟ เจ็ด นี้ก็ต้องเล่นเพลงสวยๆมาหน่อยชื่อรายการอะไรครับคุณพิธีกรครับ
iCy Cool ครับ
iCy Cool
iCy Cool
iCy Cool
จะเป็นแนวเดิน
ห้าคำถามนะครับพร้อมนะครับ เราพิธีกรเดินเข้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้นั่งอยู่แล้วโอเคพอห้า สี่ สาม สองคิวดนตรีมาพิธีกรเข้า sound ของพิธีกรก็ต้องเป็น sound หนึ่งนะครับน้อง แล้ว sound แขกรับเชิญก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะโอเคนะ
อยากทราบแบบว่าสเต็งสเต็งเหรอ
เออ
ได้คอร์ด
กลัว
พิธีกรทำแล้วเหรอ
พิธีกรหลอนๆนิดนึงอะ
เดี๋ยวพิธีกรขอมาดด้วยนะครับขออย่ามาแบบสายัน
ได้ครับ
นี่มาหน้าขาวเดี๋ยว
เอาเสียงสูงเลยค่ะ
อ่าแล้วแต่แล้วเรื่องอะไร
อ่าแล้วอย่าลืมนะแขกรับเชิญก็ต้องให้เกียรติพิธีกรด้วยนะ
ครับ
อย่าอย่าแซวอย่าเล่นอย่า มี โอเคพร้อม ไฟพร้อมกล้องพร้อมเทปมาห้า สี่ สาม สองคิว
เอ๊
ไอ ซี ไอ ซี
แหมสวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ทั้งในห้องส่งและทางทางบ้านด้วยนะฮะ บรรยากาศเย็นๆวันวันอะไรนะวันศุกร์ วันศุกร์เย็นๆแบบนี้แหมรายการเรา iCy Cool มีเรื่อง cool ๆมาคุยกันทุกวันศุกร์อยู่แล้วครับวันเย็นนี้เวลาห้าโมงถึงหกโมงเย็นมีเวลาหนึ่งชั่วโมงกับวันนี้ จริงไหมครับนักดนตรี ใช่ครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก แชมป์ เอ เอฟ เจ็ด ของเราแม่ ยังสาวอยู่เลยครับคนนี้เพราะว่า เอ เอฟ เจ็ด รุ่นนี้เป็น เอ เอฟ ที่มีอายุน้อยมาก แล้วก็แบบ สาวคนนี้ได้แชมป์มาเป็นผู้หญิงคนที่สองด้วยที่ได้แชมป์ เอ เอฟ เป็นผู้หญิงที่สวย หุ่นดี อวบอาจจะมีอวบอั่นนิดนึงก็แบบคือเป็นผู้หญิงไงวัยสิบห้าสิบหกกำลังโตอะไรอย่างนี้ครับ คือเป็นคนนี้คือผมโหวตประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทได้ตอนนี้คือแบบเชียร์น้องคนนี้มากเป็นเวลาสิบสองวีคก็คือ ปลาบปลื้มมากครับวันนี้ได้เจอน้องคนนี้
รับเรื่อง
มาเลยครับน้องเจฟ วี สองครับ สวัสดีครับแม่ วันนี้สวยมาก
ค่ะ
ครับ นี่ก็ตื่นเต้นนะฮะได้สัมภาษณ์ <coughs> น้อง Grape เอ เอฟ แชมป์คนนี้ พิธีกร <coughs> น้อง Grape วันนี้เป็นไงสบายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับไม่สบายคงไม่มา ขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ
ครับเออ มีคำถามคำถามหนึ่งครับ
ค่ะ
เห็นน้อง Grape เนี่ยเป็นคนเต้นเก่ง
ใช่ค่ะ
ร้องไหวไหมไหวไหวไหวไหมฮะครับ พอไหวนะโอเคได้
พอไหว
ก็คือเรื่อง acting นี่คือต้องให้จริงๆก็มีเรื่องร้องที่จะเห็นว่าไหวหรือไม่ไหวนั่นเองคือพี่อยากจะถามน้อง
ค่ะ
Grape ว่า ตั้งแต่ week แรกจนถึง week เนี่ยตอนน้อง Grape เป็นแชมป์เนี่ยน้อง Grape พี่ว่าเพลงไหนที่น้อง Grape แบบ
ไหวที่สุด
ไหวที่สุดอ่ะคือคือคือคงไม่ใช่ลุกขึ้นขึ้นมาสายน้องน้อง
ปิ๊ก
Grape เชิญก่อน
ไม่รักเธอ
โอ้ไม่รักเธอคือวันนั้นเห็นเต้นกันระเบิดระเบ้อไปเลยคือโหนั้นพี่ดูแล้วพี่แทบช็อก
ใช่
วันนั้นโหวตไปอีกหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวไว้อย่าบอกใครอย่าบอกใคร เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยข้างหลัง คือแกแหมตลก
พี่กอเทียน
ก็คือ น้องน้อง Grape นี่คือแบบ คิดว่าเมื่อกี้ไปคำถามเลยใช่ไหมโอเคครับคำถามที่สองของพี่ก็คือ น้อง Grape คือพี่เห็นกระแสในบ้านเนี่ยคือพี่ปวดใจมาก
ค่ะ
คือพี่เห็นน้อง Grape ไปไปให้อะไรน้องปอเกือบทุกวันพี่ อยากจะถามว่าถามเลยดีกว่าปวดใจก็ต้องถามน้อง Grape ชอบน้องปอ วี สอง น้องปอ วี สอง สิบสองจริงหรือเปล่าครับ
ชอบค่ะ
ชอบเหรอครับ
แต่เป็นพี่น้องกันค่ะ
อ๋ออะไรนะครับ
เป็นพี่น้องกันค่ะ
อ๋อชอบแบบเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
โอเคครับก็เคลียร์ไปคือพี่ก็สบายใจไปแล้วหนึ่งเปาะ และอืมคำถามที่สามของเราก็คือจะถามว่า และการที่น้อง Grape เนี่ยไปสนิทสนมกับน้องบอส วี สิบ เนี่ยเพราะว่าการเป็น buddy กันเนี่ย มากจนเกินไปเนี่ย คิดบ้างไหมครับ ว่าน้องบอส วี สิบ เขาจะรำคาญฮะ
โอ้ถูกใจนักดนตรี
ก็ไม่คิดค่ะเพราะว่า
เออ แต่ไม่
พี่บอสเขารักเกฟค่ะ
นี่คือ Grape เคยถามเขาใช่ไหมครับคำถามนี้
ค่ะ
เคยถามแล้วเขาตอบว่ารักถามทุกวันเขาตอบว่าไงครับ
ถามทุกวัน รัก รักครับ
รักครับเออเขาตอบว่าโอเค
รักครับ
เออ
นะครับ
สุดยอดเขาจะมีคำเด่นเขาว่าเขาว่าครับ
ครับ
แมวแมวเขาชื่ออะไรครับ
อ้าวอ้าวครับ
โอเคครับแมวชื่ออาร์มครับขอบคุณน้อง Grape มาก
ค่ะ
ก็คือเคลียร์กันไปคิดว่าเขารักใช่ไหมครับ
ค่ะรักค่ะ
จบ
รักมากด้วยค่ะบัดดี้
โอเคได้ กลับมาคำถามต่อไปของพี่นะครับ <coughs> ถ้าน้อง Grape มีโอกาสได้แก้ไขสิ่งผิดพลาดในชีวิตหนึ่งอย่างน้อง Grape อยากจะแก้ไขอะไรและอย่างไรครับ สิ่งที่ผิดพลาดในชีวิตมันต้องมีบ้างแหละหน้าของน้อง Grape เนี่ย
แก้ไขอ่ะ
น้อง Grape คุมสติเลยลูก
โอ้ ก็อยากจะไปกลับไปแก้ไข ตอนที่ ว่ากง
อ๋อ
ที่อยากจะเขียนเดทโน้ต
มัน อ๋อครับ
ก็อยากจะขอโทษอากงค่ะ
เชิญเชิญนั่นเลยครับ
ขอโทษอากงอากงอย่าลืมโหวตเกมนะคะ
ถ้าโกงโหวตน้อง Grape ได้ก็คงจะเป็นเรื่องกันแล้วครับ ก็คือคำถามสุดท้ายของพี่เลย คือจะปิดรายการแล้ว
ค่ะ
คือพี่ก็ เขินน้อง Grape อยู่ตอนตอนนี้ คือคำถามสุดท้ายพี่จะถามว่า ถ้าให้เลือกผู้ชายในบ้านใน เอฟ เจ็ด เนี่ย เป็นแฟนได้หนึ่งคนเนี่ย
โอ้
คือต้องเลือกน้อง Grape จะเลือกใครครับ ที่ไม่ใช่พี่ปอพี่ต้นพี่กรีนพี่มาร์คพี่บอส แล้วก็ใครคนนะ พี่ฝรั่งอ่ะน้อง Grape อยากจะเลือกใคร
โอ้โหก็มีอยู่คนเดียวอ่ะ
อ้าวพี่พูดเล่นจ้าพี่พูดเล่นคนนั้นเขาหล่อขั้นเทพอย่าไปยุ่งเขาอ่ะน้องเกฟ
อ๋อได้
น้องเกฟน้อง Grape อยากจะเลือกใครครับเจ็ด เจ็ดคนนี้
เลือก อย่า
เลือกนักดนตรีน้อง
วันนั้นอย่า
Grape อยากจะเลือกนักดนตรี
วันนั้นอย่าค่ะ
โอเคครับเชิญ
เลือก พี่ปอค่ะ
ชัดเจนทุกถ้อยคำครับท่านผู้ชม
ซัมเมอร์ไหลค่ะ
อ้าว อ้าวทำไมต้องอย่างนั้น
เลือกพี่บอสค่ะ
อ้า ว น้อง Grape หลายใจอย่างเงี้ยลูก ก็ทำไมทำไมถึงเลือกเขา
ไม่เลือกค่ะเพราะว่าเป็นพี่น้องกันหมดทุกคน
โอ๊ย น้อง Grape ตั้งสติลูกนะ น้อง Grape คิดดีเออชีวิตเนี่ยคิดว่าคนไหนจะพาน้อง Grape กลับมาเป็นมนุษย์ได้ลูก ที่เออกลับสามารถควบคุมสติน้อง Grape ได้ อ่ะ
บัดบัดดี้คงไม่ใช่แล้วค่ะ
หมายถึงว่าเป็น อ่ะเป็นเป็นคู่ชีวิตน้อง Grape แล้วแบบเออเขาดูแลได้อะไรอย่างเงี้ย
พี่ปอค่ะน่าจะเป็นเอ้ยหรือพี่เบน
อ๋อ เลือกยัง
พี่ปอค่ะ
อ๋อ พี่ปอนะครับ
เฮ้ยหรือ
สำหรับวันนี้
พี่กีนค่ะ
เชิญ อ่ะ
พี่กีน
น้อง Grape
อันนี้เรื่องจริง
น้อง Grape นึกถึงองค์ประกอบด้วยนะลูกนะเพราะฉะนั้นถ้าหนูเลือกกรีนเนี่ยคือกรีนเขาแต่
ตอนปาดเลว
อ่ะเอา ถ้าน้อง Grape เลือกใครทุกคนน้อง Grape ให้เหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรอ่ะถ้าเรียกกรีนเนี่ยอาจจะมีนิสัยดีแต่ เราไม่พูดต่อ
โอเค เลือกสรุปสรุปนะคะ เลือกพี่ปอค่ะ
ครับเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าพี่ปอเป็นคนที่ อยู่ใกล้แล้ว หวั่นไหวค่ะ แล้วก็ชอบกินผมเขาอ่ะมันหอม
นี่น้อง Grape โรคจิตด้วยว่าลุกไปดมผมเขาเนี่ย โอเคนั่นคือเรื่องพี่ปอที่ว่าดีที่สุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
วี หก ก็ไม่ดีพอ
เขาหล่อเกินไปค่ะไม่คู่ควรกับเกฟค่ะ
อ๋อขอบคุณมาก ขึ้นหิ้งไว้คนนั้นจะไม่พูดถึง น้องในรายการเสียงดังโวยวายไม่เป็นไรครับก็วันนี้มีโอกาสที่ดีมากคุยกับน้อง Grape สนุกสนานมากน้อง Grape คือตอนนี้ที่เห็นว่าสัญญาพี่ วี หก ไว้ออกมาจะเช็คเช็คอะไรได้ได้เช็คแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเพิ่งออกมาจากบ้านวันแรกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเพราะว่านัดคิวกับหมอไว้แล้วค่ะ
อ๋อ เช็คเช็คเยอะๆนะลูกนะ ก็วันนี้ขอบคุณน้อง Grape มากครับขอบคุณครับน้อง Grape วี สองครับ
สวัสดีค่ะ
ฟึบ โอเคขอบคุณครับ
พิธีกร
พิธีกรที่จกเข่าแขกรับเชิญตลอดเวลา
ดี
อ่าถ้าเราลดการก้มมองสคริปต์ลงไปได้จะดีมากครับมันก้มหน้าก้มตาพี่ปุ้มมีอะไรอีกไหมครับ
ใช่ใช่ ก็ผมบังทุกสิ่งอย่างไปหมดแล้วอะ
ไม่เห็นสีหน้าแววตาเท่าไหร่
เออ
อ่าคู่ต่อไปใครพร้อมที่จะ